ก่อนที่จะดูวิดีโออย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม ซุกยู้ สตูดิโอ by ครูโตโต้ครับ
I love you.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ซุกยู้ สตูดิโอ by ครูโตโต้นะครับ part นี้เป็น part ที่ เก้า นะครับ ผมจะมาสอนถึงวิธีการใส่โลโก้ เหมือนโทรทัศน์ช่อง สามห้าเจ็ดเก้า เลยนะครับ โดยที่เราเลือกมุมได้ตามใจชอบของเรานะครับ ไปที่แอปเลยครับผม KineMaster ครับ จิ้มเลยครับ จิ้มที่บวกครับ เลือกอัตราส่วน สิบหกต่อเก้า ครับ เลือกวิดีโอครับ ของผมอยู่ ดี ซี ไอ เอ็ม ทับ Camera ครับ เลือกวิดีโอครับ ติ๊กถูกครับ ไปยังต้นเรื่องของวิดีโอหัววิดีโอครับ กด layer ครับ กด media ครับด้านบนสุดครับ โลโก้ที่เราจะนำมาใส่วิดีโอนี้นะครับ ผมได้ทำการตัดต่อและเซฟเป็นไฟล์นามสกุล พี เอ็น จี จากโปรแกรม Adobe Photoshop แล้วนะครับ จิ้มนะครับ จิ้มไปตรงไฟล์งานเลยครับ เห็นไหมครับ โลโก้ของเราจะปรากฏบนวิดีโอของเราแล้วนะครับ เราก็ปรับขนาดตามใจชอบของเรานะครับ จิ้มค้างไว้ครับ อยากให้ไปอยู่มุมไหนนะครับ ด้านบน ด้านล่าง ด้านกลาง ซ้ายขวา ดีไซน์ได้เลยนะครับ ชีวิตคุณคุณดีไซน์ได้ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเลื่อนที่แท็บโลโก้ที่เราใส่ไปนะครับ ให้มันมีความยาวเท่ากับวิดีโอครับ หรือเราต้องการช่วงไหนให้โลโก้โชว์ก็เลือกได้เลยครับ แต่ part นี้จะใส่โลโก้จนจบวิดีโอยาวไปเลยนะครับ เรียบร้อยครับ ติ๊กถูกครับ ติ๊กยังหัวเรื่องวิดีโอครับ play ดูครับ เล่นดูนะครับ ท่านี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ โลโก้ของเรานะครับ อย่างของผมเป็นซุกยู้สตูดิโอนะครับ ก็จะอยู่บนมุมซ้ายของวิดีโอนะครับ ยาวจนกว่าวิดีโอจะจบเลยทีเดียวนะครับ กดหยุดครับ เป็นที่พอใจแล้วนะครับ กด Export File ครับ เลือกความละเอียด เอฟ เอช ดี ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ครับ เลือก frame rate ที่ สามสิบ ครับ กด Export ไฟล์ครับ กดข้ามครับ โปรแกรมก็จะทำการ Export ไฟล์นะครับ เรียบร้อยครับ กดปิดครับ กดออกไปยังหน้าจอหลักของมือถือเราเลยนะครับ ไปดูไฟล์ที่เรา Export ครับ ของผมอยู่ Photo นะครับ มาแล้วครับผม กดเล่นดูครับ นี่ครับโลโก้ของเราก็จะโชว์อยู่มุมที่เราต้องการนะครับ ยาวจนกว่าวิดีโอจะจบนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามชม part ที่ เก้า สอนตัดต่อวิดีโอง่ายๆ โดยใช้แอป KineMaster นะครับ กับครูโตโต้นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกัน part หน้า part ที่ สิบ นะครับผม ขอให้มีความสุขร่ำรวยทุกท่าน สวัสดีครับ